ท่านนอนพักสักครู่เถอะ นายท่าน ท่านให้ข้ารับนายหญิงกัวกลับเพื่อที่จะได้เสวยสุข
ข้าว่า ให้ผ่านไปสักระยะก่อน ตอนนี้หัวเหย่เตรียมการอยู่ รอให้เรื่องนี้จบซะก่อน อาถู ฟ้าสางแล้วเจ้าเอาจดหมายนี่ ให้ลัทธิบูชาพระจันทร์ บอกให้เขาเตรียมพลเอาไว้เราจะเข้าโจมตีเมืองหลวง
ขอรับ
รอก่อน เจ้าหาคนมีฝีมือ จับตาดูบ้านตระกูลเซิน ถ้ามีอะไรก็รีบแจ้งข้าในทันที
นายท่านวางใจข้าจะจัดการให้รอบคอบและแจ้งทันที
อืม ท่านแม่ ท่านอดทนอีกสักพักหนึ่งนะ ถ้าโหเย่เป็นใหญ่แล้ว ข้าจะไล่ต้าหมิงฮ่องเต้ไป ลูกชายของท่านจะมีอำนาจลำดับที่สอง ถึงตอนนั้น ข้าจะไม่มีวัน พรากจากท่านอีก
<laughs> อืมเจียเป่าน้อยข้าอาศัยบารมีของเจ้าถึงได้กลับมาอยู่ที่นี่ได้ จะว่าไปหากเจ้าทำให้ลุงใหญ่ของเจ้าฟื้นความจำข้าจะให้เจ้ากินเต้าหู้บ้านถังตลอดไปเลยดีไหม <laughs> ดีไหมล่ะฮะนี่เจ้ายิ้มแล้วนะแปลว่ารับปากแล้ว สุหลานลูกเจ้ารับปากข้าแล้วบอกว่าดีนะ
อืม นี่เขายังแบเบาะอยู่เป็นไปได้เหรอ
อืม อืม สุหลานขอบคุณเจ้านะที่เต็มใจช่วยข้า
โตโต เจ้าอย่าได้เกรงใจ ตั้งแต่ข้าแต่งเข้าตระกูลเซิน เจ้าดีต่อข้าที่สุด ข้าเห็นเจ้ากับป๋อหนานถูกแยกจากกันแบบนั้น หัวใจข้าหดหู่เหลือเกิน หากในครั้งนี้ช่วยป๋อหนานฟื้นความจำได้ เท่ากับว่าข้าก็ได้ทำบุญ
สุหลาน
อ๋อแม่นม ดึกป่านนี้แล้วมาทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ข้ามีป้ายทองอายุกว่าร้อยปี อยากจะมอบให้คุณชายน้อย
อ๋องั้นข้าช่วยใส่ให้
เอาไม่ไม่
มา
ข้าจัดการเอง
เออ
<laughs> นี่คือคำอวยพรให้คุณชายน้อย แล้วก็เป็นของขวัญจากยายแก่อย่างข้า แผ่นป้ายทองคล้องคอเอาไว้ อายุยืนยาวเป็นร้อยปี มั่งมีสีสุขนะ มั่งมีสีสุข <laughs>
แม่นมตอนนี้ก็ดึกมากแล้วเจียป๋อต้องนอนแล้ว ท่านอย่าลืมนะเขาคือหลานตระกูลเซินอย่าได้มาเที่ยวเล่นล่ะ
หลานชายตระกูลเซิน <laughs>
ถังโตโตใช้ซูหลาน กลับเข้ามาตระกูลเซิน นางต้องทำทุกวิถีทางเพื่อฟื้นความทรงจำเซินป๋อหนาน ไม่ได้ละ ข้าต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ รีบแต่งงานกับป๋อหนานให้เร็วที่สุด เพื่อเสร็จภารกิจ
เจ้าทำเช่นนี้เนี่ย คงสบายใจสินะ เจ้าไม่ต้องหลบหน้าข้า หากวันหนึ่งเจ้าเป็นพี่สะใภ้ข้า เจ้าจะต้องเจอข้าทุกวัน เจ้าไม่เจ็บปวดเหรอ ที่เจ้าทำเช่นนี้เนี่ย
ทำไมข้าต้องเจ็บปวด ท่านไม่ใช่คนที่ข้ารัก ข้ารักคือพี่ชายท่าน
เจ้าเลิกล้อเล่นได้แล้ว เจ้ารู้ความจริงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าคนที่เขารักคือโตโต และคนที่เจ้าควรใส่ใจคือข้า
อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย ข้าไม่เคยมีเจ้า
งั้นเจ้าก็ควรสนใจความรู้สึกของโตโตเช่นกัน เจ้าลืมแล้วเหรอเราสามคนเจอกันยังไง ในตอนนั้นเราสามคนร่วมมือกันต่อต้านโจร
ข้าไม่ลืม แต่บุญคุณไม่เหมารวม ยกเว้นโตโตยอมรับว่านางคือคนไร้ศักดิ์ศรี อยากให้ข้าตอบแทนนาง ถ้าเป็นเช่นนี้ ข้ายิ่งไม่ต้องใส่ใจ เพราะสิ่งที่ข้ารังเกียจคือการเสแสร้งแกล้งทำดี แต่กลับไร้ศักดิ์ศรีทำร้ายผู้อื่น
ข้าบอกแล้วไงว่าจือหมีเป็นคนเจ้าปัญหา เจ้าได้ยินที่นางพูดไหม หญิงจะแก้ตัวแทน ข้าว่านะ คนที่ทำให้ป๋อหนานจำข้าไม่ได้ต้องเป็นนางแน่
โตโต เจ้าอย่าเพิ่งใจร้อน ทำเรื่องใหญ่โตไปเลย ตอนนี้เจ้าคือแม่บุญธรรม ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น พ่อข้าก็ปกป้องไม่ได้นะ
เฮ้ย กลุ่มจะตายอยู่แล้ว จะว่าข้าควรทำอย่างไรล่ะ ตอนนี้สัน